วันนี้เราจะมาทดสอบระบบตรวจจับแอลกอฮอล์และแจ้งเตือนผู้ขับขี่รถยนต์นะซึ่งเป็นนวัตกรรมที่เป็นความร่วมมือกันระหว่างสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เก้าเนาะแล้วก็มหาลัยเทคโนโลยีสุรนารีแล้วก็ทางมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะครับตัวระบบเองเนี่ยจะถูกติดตั้งไว้ในรถยนต์ ที่ต้องการเฝ้าระวังผู้ขับขี่ในการดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ขับขี่รถยนต์นี่แหละครับ ระบบจะเป็นระบบที่ค่อนข้างกระทัดรัดนะครับก็ประกอบด้วยตัวเซ็นเซอร์จะติดอยู่ที่ด้านหลังแถวๆพนักพิงของคนขับตรงนี้นะครับแล้วก็ในในตัวของเซ็นเซอร์เองเนี่ยขออนุญาตหันไปหันมา เซ็นเซอร์เองเนี่ยมันจะมีพัดลมที่คอยคอยดูดอากาศจากบริเวณโซนของผู้ที่ขับขี่เข้าไปผ่านตัวเซ็นเซอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยลดภาระของผู้ขับขี่ที่ต้องมานั่งคอยเป่าแอลกอฮอล์พอหลังจากที่ผู้ขับขี่ขึ้นรถยนต์แล้วสตาร์ท เครื่องยนต์ตัวพัดลมกับตัวเซ็นเซอร์ก็จะเริ่มทำงานนะครับโดยการดูดอากาศบริเวณของผู้ขับขี่เข้าไปถ้าเกิดว่ามีปริมาณของแอลกอฮอล์ตัวเซ็นเซอร์ก็จะแจ้งเตือนเป็นเสียงในขณะเดียวกันก็จะส่งสัญญาณเข้าไปในกลุ่มไลน์ที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ช่วยกันแจ้งเตือนเฝ้าระวังผู้ขับขี่ในกรณีที่มีปริมาณแอลกอฮอล์นะครับตัวเซ็นเซอร์เองเนี่ยนะจะจะจะติดตั้งเข้ากับเจ้าตัวบอร์ด จะมีขนาดเล็กนะอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยไอตัวเนี้ยนะก็ก็จะต่อเข้ากับชุดแบตเตอรี่ซึ่งสามารถใช้แบตเตอรี่ของรถยนต์ได้เลยนะห้าสิบห้าโวลต์แล้วก็ตัวนี้ก็จะซ่อนอยู่ ขนาดทัดรัดในใต้เบาะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าระบบเราเป็นขนาดที่มันเล็กแล้วก็ไม่รบกวนการติดตั้งในห้องโดยสารเท่าไหร่ นี้เราเราลองมาทดสอบระบบดูแล้วกันตัวตัวระบบเราเนี่ยเริ่มทำงานนะครับตัวนี้ถ้าถ้าฟังดูเนี่ยจะมีเสียงพัดลมที่ดูดอากาศเข้าไปโซนของผู้ขับขี่เนี่ยนะครับหลังจากนั้นอากาศก็จะไปผ่านตัวเซ็นเซอร์แล้วถ้ามีแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะแจ้งเตือนผมจะลองใช้ตัวแอลกอฮอล์ตัวนี้นะครับเป็นเป็นแอลกอฮอล์ที่สมมติว่าผู้ขับขี่เนี่ยดื่มแอลกอฮอล์มานะครับผมจะใช้ปริมาณนิดหนึ่งนะครับนะ ถ้า จะจะเห็นได้ว่ามันจะมีเสียงลักษณะนี้แจ้งเตือนเกิดขึ้นนะครับรอพอมีเสียงแจ้งเตือนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการส่งข้อความแจ้งเตือนไปในไลน์กลุ่มลักษณะแบบนี้นะครับขึ้นมาเพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบแล้วก็ช่วยกันเฝ้าระวังการขับขี่ของผู้ขับท่านนั้นอยู่นะครับ ตัวนี้เองเนี่ยก็จะทำให้ตอบโจทย์สำหรับกลุ่มของสำนักงานอะไรต่างๆที่จะมีพนักงานขับที่จำเป็นจะต้องใช้ยานพาหนะแล้วก็ขับขี่รถยนต์ให้เฝ้าระวังนะครับก็จะได้ช่วยกันลดอุบัติเหตุน่าจะมีประโยชน์สำหรับ หลายๆส่วนครับ